สวัสดีครับส.ศิริแทรกเตอร์กาฬสินธุ์ครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 5 ครับผม 5 มีนาคม 2563 นะครับ เป็นวันพฤหัสครับผมวันนี้ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับผม เรามีสินค้า มานำเสนอราคาถูกๆสบายกระเป๋าครับ ก็คือ ยันมา39 แรงนะครับ คันนี้ รถปี 58 ครับผม รถปี 58 ราคา เร้าใจมากๆครับ ราคาประหยัดกระเป๋าแน่นอนครับผม ราคาก็จะอยู่ที่ 246,000 บาทนะครับคันนี้ 246,000 บาท ราคาพิเศษครับ เครื่องเกียร์ดีมากๆครับผม ผานตัวนี้ก็จะเป็นผานของ CMT ครับผาน 4 CMT ครับตัวนี้ ครับผม รถสวยๆครับ เดิมๆเดิมทั้งคันยางสวยๆเลยครับคันนี้ นี่ครับผมท้ายสวยๆครับผม เครื่องเกียร์ท้ายไม่เคยแกะนะครับรถคันนี้ เดิมๆโรงงานครับผม ยางแจ่มๆราคานี้ ไม่แพงครับราคานี้ รถปี 58 ครับผม เล่มรอ2 เดือนนะครับคันนี้เล่มรอ2 เดือน รถปีสูงครับ พร้อมใช้งานเลยครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับผม ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ครับผม 0926521824 นะครับ หรือว่าจะเป็นอีกเบอร์ครับผม 0982281808 ครับผม อำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รถสวยมากครับคันนี้ ราคานี้มีที่นี่ที่เดียวครับผม คันสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับผม ราคาก็ สุด แสนจะถูกแล้วครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับผมรถปี 58 ราคา 245,000 สภาพเครื่อง สวยๆเลยครับผมดูครับดูรอบๆคันครับผม นี่ครับผม คานใบมีดสีเดิมครับสีเดิมทั้งคันครับรถคันนี้ เครื่องแน่นมากๆครับ นี่ครับผม สวยๆเลยครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับคันนี้ ไม่มีรั่วซึมด้วยครับผมคันนี้มีรั่วซึมครับ ดูครับผมนี่ครับผมสวยๆครับ ราคานี้ที่นี่ที่เดียวครับ 246,000 บาทนะครับ 246,000 บาท ใครมาก่อนได้ก่อนครับผม มาช้าหมดอดแน่นอนครับ สำหรับราคานี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ครับผม กระทะล้อครับยังสวยเดิมๆครับ ยางเต็มๆนะครับคันนี้ ยางหน้าก็โอเคครับ ใช้งานกันอีกยาวครับผม ต่อไปก็จะมาทำการ รีวิว ฟังเสียงเครื่องก่อนครับคันนี้ นี่ครับเครื่องนิ่มๆเลยครับเครื่องนิ่มๆเลย นิ่มๆแน่นๆเลยครับคันนี้ ไฮดรอลิกดีมากครับ นี่ครับผม เครื่องนิ่มๆเลยครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจครับผมโทรมาครับมาดูรถ ทดสอบรถได้ครับผมที่อำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หรือจะโทรมาสอบถามนะครับผม 0926521824 ครับผม 246,000 บาทครับ ทางเราพร้อมมีบริการจัดส่งฟรีแล้วครับผม300 กิโลแรกนะครับผม จัดส่งฟรีไปแล้วครับ300 กิโลแรกครับผมนี่ครับผม สวยๆเดิมๆไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าโอกาสหน้า มีรถเข้ามาใหม่ จะได้มานำเสนออีกครับผมกด ติดตามไว้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ